การใช้ไดร์นะคะหรือหนีบผมบ่อยๆทำให้ศีรษะบางผมร่วงจริงหรือไม่วันนี้ Doctor Talk มีคำตอบ การใช้ไดร์หรือที่หนีบผมนะคะมีผลโดยตรงกับหนังศีรษะไหมคะ
มีค่ะคุณกิฟต์นอกจากจะทำให้หนังศีรษะแห้งกรอบแล้วเนี่ยนะคะ ความร้อนเนี่ยจะส่งผ่านที่รากของผมโดยตรงทำลายสเต็มเซลล์ของผม มีผลทำให้การงอกของผมลดลงอย่างชัดเจน เพราะว่าสเต็มเซลล์มันลดจำนวนลงไป นอกจากนี้นะคะยังทำให้เกิดเส้นผมเปราะบางหรือเส้นผมหัก
ถ้าเรานะคะต้องไดร์หรือว่าหนีบผมทุกวันตรงนี้เรามีวิธีการดูแลป้องกันไม่ให้ผมของเราเสียได้อย่างไรคะ
อันนี้จะเป็นเรื่องที่ยากนิดนึงค่ะคุณกิฟต์บางคนต้องทำ styling ทุกวันเพื่อให้ดูเป๊ะเหมาะกับหน้างาน ถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องใช้เป็นตัวสเปรย์ช่วยปรับหรือลดความร้อนที่ส่งผ่านไปสู่แกนผมนะคะทำให้ผมเนี่ยแตกหักน้อยลง ลดการส่งผ่านความร้อนลงไปที่รากผม ช่วยชะลอให้รากผมเนี่ยถูกทำลายได้น้อยลง ถ้าหากทำเป็นประจำทุกวันความร้อนมันก็คือการทำลายรากผมอยู่ดีค่ะ
ศีรษะบางจริงๆแล้วเกิดจากอะไรถ้าไม่ใช่เพราะว่าไดร์หรือว่าการหนีบผมคะคุณหมอ
จริงๆ หลักใหญ่เนี่ยประมาณ 70% ผมบางพันธุกรรม ซึ่งทำให้มีภาวะของผมบางเรื้อรังแล้วก็ค่อยๆเป็นมากขึ้น การดูแลผมหรือการเป่าผมด้วยความร้อนเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยเสริมทำให้ผมขาดหรือว่าเซลล์รากผมถูกทำลายเร็วขึ้น นี่พอไปผนวกกันมันก็เลยทำให้เข้าใจผิดได้ แต่จริงๆแล้ว 70% โดยหลักเนี่ยก็คือภาวะผมบางพันธุกรรม อีก 30% ก็ยังมีปัจจัยอื่น อาจจะมีโรคของหนังศีรษะที่ซ่อนเร้นอยู่
ฮอร์โมนเกี่ยวไหม
ฮอร์โมนก็คือผมบางพันธุกรรม มีฮอร์โมนมีตัวรับ มีพันธุกรรมที่ตรงกันทำให้เกิดการงอกของเส้นผมน้อยลง เล็กลงจำนวนน้อยลงหนังศีรษะมันก็เลยมีผมปกปิดน้อยลง
อ๋อ ยิ่งถ้าเรามีความจำเป็นต้องใช้ไดร์หรือว่าเป็นการหนีบผมก็อาจจะเป็นสิ่งกระตุ้น
ใช่ค่ะเป็นตัวเร่งทำให้ภาวะนี้มันดูชัดเจนมากขึ้นเร็วขึ้น
ใช่ไหมคะ
การใช้ไดร์หรือหนีบผมไม่ได้ทำให้ศีรษะบาง ถ้าทำอย่างถูกวิธี อยากผมสวยและสุขภาพดี ต้องเริ่มต้นจากการดูแลทั้งเส้นผมและหนังศีรษะอย่างถูกต้อง